เคยสงสัยกันไหมครับว่าชาติไทยที่เราพูดถึงกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่คำถามที่ดูเผินๆเหมือนจะไม่ง่ายนะครับ แต่เชื่อไหมว่ามันคือจุดเริ่มต้นของข้อถกเถียง ทางประวัติศาสตร์ที่ดูเดือดที่สุดเรื่องหนึ่งในสังคมไทยเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นกลางของประเด็นนี้กันครับ
ใช่ครับคำถามหลักๆของเราวันนี้ก็คือ ชาติไทยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ เป็นคำถามที่ฟังดูเหมือนจะมีคำตอบเดียวใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่เคยมีคำตอบเดียวเลยครับ แถมยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในหมู่นักวิชาการมาตลอด
กว่า 50 ปีนะครับ คือเรื่องนี้เถียงกันมานานกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าจนถึงวันนี้ก็ยังหาข้อยุติที่ทุกคนเห็นตรงกันไม่ได้เลย ซึ่งมันก็บอกเราเป็นนัยยะแล้วนะครับว่าเรื่องนี้มันทั้งซับซ้อนแล้วก็มีความสำคัญมากๆ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งแรกกันเลย ที่เราอาจจะเรียกว่าค่ายที่1นะครับ กลุ่มนี้มองว่ารัฐชาติไทยเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 แล้วครับ แล้วเขาใช้อะไรเป็นหลักฐานล่ะ หลักๆ เลยนะครับก็คือการปฏิรูปครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ดึงอำนาจทั้งหมดเข้ามาไว้ที่ส่วนกลาง แบบไม่ที่เคยเป็นมาก่อนเลย แล้วก็มีการสร้างรัฐแบบสมัยใหม่ขึ้นมา มีการขีดเส้นพรมแดนที่ชัดเจน อันนี้สำคัญมาก แล้วก็มีการเลิกระบบให้เลิกทาสซึ่งมันเปลี่ยนสถานะคนธรรมดาให้กลายเป็นพลเมืองของรัฐ และจุดที่พีคที่สุดก็คือ ชนชั้นนำในยุคนั้นเองที่เริ่มเอาคำว่าชาติไทยมาใช้ เพื่อสร้างความชอบธรรมในการปกครองของพวกเขานั่นแหละครับ
ทีนี้มันก็มีแนวคิดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่เรียกว่าราชาชาตินิยม ซึ่งเป็นแนวคิดของอาจารย์ธงชัย วินิจจะกูล ท่านอธิบายไว้อย่างนี้นะครับว่า ชาติในยุคนั้นน่ะมันถูกสร้างขึ้นมาโดยให้มีความหมายว่าเป็นชุมชนทางการเมืองที่ทุกคนผูกพันกัน โดยมีกษัตริย์เป็นศูนย์กลางของความจงรักภักดีนั่นเองครับ
ซึ่งตรงเนี้ยแหละครับคือหัวใจสำคัญเลย มันสอดคล้องกับที่อาจารย์ธเนศอาภรณ์สุวรรณชี้ให้เห็นว่า ชาติไทยจึงไม่เคยสร้างโดยราษฎรเองเลย พูดง่ายก็คือสำหรับค่ายแรกเนี่ยชาติมันเป็นโปรเจกต์แบบ top down ครับ คือถูกสร้างจากบนลงล่าง ชนชั้นนำเป็นคนคิดเป็นคนกำหนดทุกอย่าง
เอาละทีนี้เรามาฟังอีกฝั่งกันบ้างนะครับ ค่ายที่ 2 ซึ่งกลุ่มนี้มองต่างออกไปแบบคนละขั้วเลย เขาบอกว่า ไม่ใช่ ชาติไทยน่ะ เกิดช้ากว่านั้นเยอะ คือเกิดหลังการปฏิวัติ 2475 ต่างหาก
ค่ายที่ 2 เถียงว่าไอ้ที่เกิดในศตวรรษที่ 19 เนี่ยมันคือรัฐสมัยใหม่เฉยๆ ใช่ มันมีกลไกการปกครองใหม่ๆ แต่มันยังไม่ใช่รัฐชาตินะครับ ทำไมล่ะ เพราะเขาบอกว่าหัวใจของรัฐชาติจริงๆ เนี่ยคือคนส่วนใหญ่ในพื้นที่ต้องรู้สึกร่วมกันก่อนว่า เฮ้ย เราคือพวกเดียวกัน เราคือชาติเดียวกัน ซึ่งในยุคนั้นน่ะ รัฐยังไม่มีเครื่องมือ ไม่มีเทคโนโลยีพอที่จะไปสร้างความรู้สึกแบบนี้ให้คนทั่วประเทศได้เลยนะ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเลยก็คืออำนาจอธิปไตยมันเพิ่งจะถูกเปลี่ยนมือมาเป็นของประชาชนจริงๆ ก็หลังปี 2475 นี่เอง สำหรับค่ายที่2เนี่ยเขามีหมุดหมายสำคัญอยู่ 2 ช่วงเลยครับ ช่วงแรกก็แน่นอนครับคือการปฏิวัติ 2475 ที่อำนาจสูงสุดเปลี่ยนมือจากกษัตริย์มาเป็นของประชาชน แต่อีกช่วงหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือยุคสงครามเย็น ประมาณช่วงปี 2500 ถึง 2520 นี่แหละครับ คือช่วงที่รัฐไทยมีเทคโนโลยี มีเครื่องมือที่ทันสมัยแล้ว สามารถที่จะส่งผ่านอุดมการณ์ของรัฐลงไปถึงชาวบ้านในระดับหมู่บ้านได้แบบทั่วถึงจริง ๆ เป็นครั้งแรกเลย
และนี่ก็คือแก่นของค่ายที่ 2 เลยครับ อย่างที่นักวิชาการหลายท่าน เช่นอาจารย์นครินทร์ เมฆไตรรัตน์หรืออาจารย์กุลดาเกษบุญชูมิตร ได้ชี้ให้เห็นตรงกันว่า การจะเป็นรัฐชาติได้จริงๆน่ะ คนธรรมดา มวลชน ต้องนิยามตัวเองก่อนว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชาติ ซึ่งความรู้สึกแบบนี้มันแทบจะไม่มีเลยในหมู่คนส่วนใหญ่ก่อนปี 2475
พอเราฟังทั้งสองฝั่งแล้ว เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับว่าไอ้ที่เถียงกันมาเป็น 50 ปีเนี่ย จริง ๆ แล้วรากของปัญหามันอยู่ที่คำคำเดียวเลยครับ คำว่าชาตินั่นเอง
คืออย่างนี้ครับ ลองดูการเปรียบเทียบนี้จะเห็นภาพชัดเลย ค่ายแรกเนี่ยนิยามชาติว่าเป็นสิ่งที่สร้างจากบนลงล่างหรือ top down คือรัฐกับชนชั้นนำเป็นคนสร้าง ความรู้สึกของประชาชนไม่ใช่เงื่อนไขสำคัญเลย แต่สำหรับค่ายที่ 2 นี่ตรงข้ามเลยครับ ชาติจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีสำนึกร่วมจากล่างขึ้นบน หรือ bottom up คือต้องมาจากประชาชนส่วนใหญ่ก่อน ถ้าไม่มีตรงนี้ก็ยังเรียกได้ไม่ได้ว่าเป็นรัฐชาติที่สมบูรณ์
เพราะฉะนั้นการถกเถียงทั้งหมดนี้ มันเลยไม่ใช่แค่การเถียงกันว่าชาติไทยเกิดปีพศไหนนะครับ แต่มันลึกกว่านั้นเยอะ มันคือการต่อสู้ทางความคิดว่า ตกลงแล้วแก่นแท้ของคำว่าชาติเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วใครกันที่มีสิทธิ์ให้คำนิยามคำคำนี้ แล้วคำถามก็คือ การเถียงกันของนักวิชาการเรื่องนี้ มันสำคัญกับชีวิตเราๆท่านๆในปัจจุบันยังไง จริง ๆ แล้วมันส่งผลกระทบมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มาดูกัน
คือมุมมองที่เราเลือกเชื่อเนี่ย มันส่งผลโดยตรงเลยนะ อย่างเช่น ถ้าเราเชื่อแบบค่ายแรก ประวัติศาสตร์ที่เราเรียนในโรงเรียน ก็จะเน้นแต่เรื่องของกษัตริย์ ชนชั้นนำเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเราเชื่อแบบค่ายที่ 2 ประวัติศาสตร์ก็อาจจะให้พื้นที่กับคนธรรมดาสามัญมากขึ้น แล้วมันยังไปไกลถึงนโยบายของรัฐเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์ การให้สัญชาติ หรือแม้แต่การขีดเส้นว่าใครคือคนไทยจริง ๆ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มันเป็นรากของความขัดแย้งทางการเมืองหลาย ๆ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ด้วยครับ
มีตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนและทรงพลังมาก ๆ เลยครับ คือกรณีของชาวบ้านที่บ้านนาบัว จังหวัดนครพนมในช่วงสงครามเย็น ตอนนั้นชาวบ้านไปช่วยขบวนการประเทศลาว ในมุมมองของรัฐไทยนี่คือกบฏ คือการแบ่งแยกดินแดนเลยนะครับ แต่ในมุมของชาวบ้านเองล่ะ เขากลับมองว่าก็แค่กำลังช่วยเพื่อนที่เป็นคนลาวเหมือนกัน เป็นพี่น้องชาติพันธุ์เดียวกัน เห็นไหมครับว่าแค่นิยามคำว่าชาติไม่ตรงกัน มันนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงถึงขั้นนองเลือดได้เลย
มาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าคำถามที่ดูเหมือนจะง่ายได้ตอนแรกว่าชาติไทยเริ่มต้นเมื่อไหร่ จริง ๆ แล้วมันยังเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบสุดท้าย ซึ่งเป้าหมายของเราในวันนี้ก็ไม่ใช่การมาตัดสินนะครับว่า ใครถูกใครผิดหรือค่ายไหนคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แต่คือการชวนมาทำความเข้าใจที่มาที่ไปของข้อถกเถียงนี้ และเพื่อให้เราตระหนักร่วมกันว่า เดิมพันของเรื่องนี้มันสูงกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า หรือจริง ๆ แล้วการที่เราถกเถียงกันเรื่องอดีตของชาตินั้น มันก็คือการต่อสู้เพื่อกำหนดปัจจุบัน และอนาคตของสังคมไทยที่เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งอยู่นั่นเอง